สวัสดีค่ะ พบกับส้มอีกแล้วนะคะ จากบล็อก Beauty by Orangina นะคะ วันนี้ส้มก็มีวิธีการทำผมอีกแบบนึงนะคะ ที่จะเอามาทำ How to ให้ได้ดูกันนะคะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย รู้สึกว่ากระแสละครเรื่องแรงเงานี้มาแรงมากๆนะคะ แล้วก็มีแฟนเพลงหลายคนนะคะ อยากจะให้ส้มได้ทำวิธีการม้วนผมเปิดหน้าแบบมุนินหรือเจนนี่นั่นเองนะคะ ที่เขาได้ทำเป็นแบบม้วนเปิดหน้าออกนะคะ ซึ่งการทำผมแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ผมยาวและสไลด์ผมมานะคะ ถ้าสไลด์ผมมาเป็นชั้นๆลงมาเนี่ย มันจะได้เหมือนที่มุนินเขาทำเลยนะคะ แต่ว่า วิธีการก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผมยาวผมไม่ได้สไลด์ผมยาวตรงธรรมดาหรือผมสั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วิธีการม้วนเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าอย่างที่ส้มบอกแหละ มันอยู่ที่การสไลด์ผมมากกว่านะคะ ถ้าอยากจะให้สวยเป๊ะเหมือนมุนินเขาก็ต้องไปสไลด์ผมแบบเขาก่อนถึงจะมาม้วนวิธีนี้กันนะคะ ก็วิธีการม้วนไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ส้มก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเลอซาช่า รุ่นเอ่อ สามสิบสองมิลลิเมตร นะคะ แกนมันจะมันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป มันจะเป็นแกนที่กลางๆนะคะ ซึ่งก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้มาทำ how to กันให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการใส่มูสก่อนนะคะ นี่ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้ส้มใช้ประจำเลย จะเป็นของยี่ห้อ Lucido L นะคะ ขวดสีชมพู ก็ก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะคะ แล้วก็บีบโฟมออกมาเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ตรงบริเวณช่วง ตั้งแต่ผมช่วงตั้งแต่หูลงมา เอ่อ ตั้งแต่ติ่งหูลงมานะคะ เพราะเราจะเน้นการม้วนในช่วงปลายผม มากกว่านะคะ อ่า โอเค พอเราใส่มูสเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการแบ่งผมเป็นส่วนๆนะคะ ก็เดี๋ยวส้มจะใช้คลิปตัวนี้แหละหนีบเอาไว้นะคะ โอเค แบ่งผมก่อน อ่า เห็นไหมผมเยอะมาก <laughs> ไม่แบ่งนี่ทำไม่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวส้มจะแบ่ง ส่วนหนึ่งเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำผมด้านในซึ่งเป็นผมที่มีความยาวมากที่สุด ตอนนี้ยาวถึงนี่ละ อ่า นะคะ แล้วก็ความร้อนที่ใช้นะคะ ส้มจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เวลาม้วนผมเนี่ยเอาแค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็พออย่าเกินกว่านี้ เพราะมันจะค่อนข้างแรง มันจะทำลายเส้นผมเราได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการม้วนเปิดหน้าหรือม้วนออกนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยยิ่งถ้าใช้พวกตัวแกนแบบนี้นะคะ สังเกตว่าเขาจะมีตัวง้างหนีบแบบนี้นะคะ ถ้าม้วนออกให้เอาตัวหนีบอยู่ข้างในผมแบบนี้นะคะ นี่ เราจะเอาตัวหนีบไว้ข้างในหนีบไว้นะคะ จากนั้นก็ลูดลงมา ม้วนออกใช่ไหมคะ แล้วก็บิดข้อมือเลยค่ะ ปั๊บ อย่างนี้ แล้วก็ม้วนเก็บขึ้นมานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ เราค่อยปล่อยออกค่ะ โอเค น่าจะโอเคละ ก็ปล่อยออกเลยนะคะ นี่ เราก็จะได้ลอนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลอนที่เปิดหน้าออกนั่นเองนะคะ ก็ที่เหลือก็ทำเหมือนกันทั้งหัวเลยค่ะ เอาละค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทรงผมเปิดหน้าออกแบบมุนินนะคะ ก็อย่างที่ส้มบอกแหละมันอยู่ที่ผมเราถ้าผมเราสไลด์มา มันจะได้ทรงประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้สไลด์เป็น layer ลงมาเนี่ย มันก็จะดูม้วนทื่อๆตรงๆนะคะ ก็ สำหรับทรงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการให้ผมตรงช่วงนี้มันมันดูฟูขึ้นมา แล้วก็อาจจะใช้วิธีการยีผมก็ได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะอาจจะลองยีตรงนี้นะคะ ในช่วง ตรงข้างหลังนะคะ ผมจะได้ดูแบบมีวอลลุ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็อาจจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หวีให้มัน เข้าที่เข้าทางนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะได้ทรงผมแบบมุนินนะคะ ก็เป็นการม้วนเปิดหน้านั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นการม้วนเปิดหน้านะคะ ผม มันก็จะเป็นเกลียวออกมาแบบนี้นะคะ ส้มจะเน้นวิธีการม้วนแค่ช่วงปลายสังเกตว่าปลายมันจะสะบัดออกแบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือผมส้มสไลด์มา มันก็เลยเห็นเป็นเป็นเลเวลลงมาแบบนี้ชัดเจนนะคะ อย่างที่ส้มบอกแหละ คือถ้าถ้าไม่ได้สไลด์ผมมาอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นลุคแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบดูม้วน ปลายเป็นเกลียวเท่ากันหมดนะคะ อย่างที่บอกคือต้องสไลด์ผมก่อนนะคะ ถึงจะได้ทรงผมแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากนะคะ เทคนิคอยู่ที่ว่าถ้าเป็นการม้วนออก ให้เอาตัวหนีบไว้ใต้ผม นะคะ แบบนี้นะคะ ไว้อย่างนี้ไว้ใต้อย่างนี้นะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ม้วนผมจะได้ไม่หักด้วยนะคะ ก็ ฝากทรงผมแบบนี้ไปลองทำดูกันที่บ้านนะคะ แล้วถ้าสงสัยทำไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวแวะมาคุยกันนะคะ ที่ Facebook ของส้มนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ กับทรงผมมุนินแบบนี้ โอ้โหกำลังอินเทรนด์มากๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะได้ทำสอนแต่งหน้าแบบมุนิน ให้ดูกัน <laughs> เพราะว่าแฟนเพจเอ่อเรียกร้องมาหลายคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทำดูพร้อมกับทรงผมแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคแล้วพบกันในรีวิวครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ